อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนู ดาฆิงโกเร็งแมเราะห์ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ หั่นถั่วฝักยาว หั่นหอมใหญ่ หั่นพริกชี้ฟ้าแดง หั่นเฉียงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนำเนื้อที่หั่นเป็นชิ้นพอดีคำใส่ในถ้วย จากนั้นก็ใส่น้ำซอสแดงลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมัน พอน้ำมันร้อนได้ที่ก็ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ ผัดๆให้มีกลิ่นหอม จากนั้นก็ใส่เนื้อลงไปค่ะ ผัดเนื้อจนสุกกำลังดีนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำของเนื้อจะออกค่ะ พอน้ำของเนื้อออกแบบนี้แล้ว ก็สามารถปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำหวาน น้ำตาลทราย จากนั้นก็ผัดเล็กน้อยค่ะ แล้วใส่พริกไทยป่นลงไป ตามด้วยซอสมะเขือเทศ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ผัดต่อไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำซอสจะเคลือบเนื้อและข้นเล็กน้อยนะคะ พอได้ที่แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไป ตามด้วยหอมใหญ่ แล้วก็พริกชี้ฟ้าค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อเล็กน้อย พอได้ประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ตักเสิร์ฟใส่จาน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ กับเมนู ดาฆิงโกเร็งแมเราะห์ เมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ รสชาติหวานเค็มกำลังดี เนื้อฉ่ำ ยิ่งถ้าได้ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ